กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยล่ะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม Sword Fantasy Online แล้วเสียงกูเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยงงนะครับนะก็เป็นเกมเวอร์ชัน beta นะครับคนเล่น 800 กว่าคนเลยนะครับนะเกมก็เพิ่งจะเปิดนะครับพี่ดูรวมๆแล้วนะครับอันนี้พี่ยังไม่ได้ลองไปเล่นครับก็แอบไปเล่นอยู่นิดนึงนะครับนะก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับนะมาดู game pass ดีกว่าส่วน game pass ก็จะมีคูณ2 diamond คูณ2 EXP ดีไหมพี่ว่าดีนะครับแต่กูไม่ซื้อนะครับนะเหมือนเดิมนะครับ Robux ไม่มีนะครับนะใช่นะครับมาดูเฉยๆแต่ไม่เคยซื้อสักครั้งเลยแล้วจะมาดูทำไมวะแต่ไม่เป็นไรนะพี่มาดูให้น้องๆที่น่ารักทุกๆคนเผื่ออยากจะซื้ออะไรอย่างนี้นะครับนะถ้าแนะนำนะครับถ้าซื้อนะพี่ว่าเนี่ยน่าจะคุ้มสุดแหละเพราะว่าเป็น EXP นะครับนะมันคุ้มสุดแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้ากันไปในเกมกันเลยละกันนะครับว้าวเสียงเพลงสุด epic แม่งปุ่มปิดเพลงมีไหมครับผมอยากจะรู้มีไหมมันรำคาญมากๆนะครับท่านผู้ชมเหมือนปุ่มปิดเพลงไม่น่ามีนะครับนะเอาแล้วกูกดเลยเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเสียงเพลงนี่มันไม่มีปุ่มปิดเพลงจริงเหรอ อะไรเนี่ยเอาเดี๋ยวเฮ้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีมาตีกูเฮ้ยอะไรของมันเนี่ยเอาเฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวนะอะไรแดงๆอ่ะเหมือนถ้าเราโดนตีอยู่อ่ะเหมือนเราจะเข้า safe zone ไม่ได้นะครับหรืออะไรวะพี่งงอ่ะ แดงๆเนี่ยมันคืออะไรอ่ะมีใครพอเข้าใจไหมตอนนี้ปุ่มปิดเพลงไม่มีนะครับนะซึ่งพี่ขอปิดเพลงแล้วกันนะแม่งรำคาญนะครับไม่ต้องปิดก็ได้นะเป็นแบบเสียงอรรถรสอันดีๆนะครับนะให้มันแบบมีเสียง sound นิดนึงนะครับแต่เสียง sound มันก็ดังไปนะรวมๆแล้ว map นี้ก็จะเอ้ยอะไรของมันเนี่ยเอาอะไรของพวกนี้เนี่ยเอากูจะตายแล้วเนี่ยโอเคนะตอนนี้รวมๆมาพี่ก็มาอยู่ใน map ไปที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วกูจะพูดวนทำไมนะครับนะส่วนไอ้ PVP เนี่ยมันพี่เข้าใจแล้วถ้าเราเปิด PVP มันจะเป็นสีแดงนะครับถ้าเรากดปิดอ่ะมันจะเป็นสีเขียวนะก็คนจะตีไม่ได้ครับอย่างเช่นไอ้หน้างูตัวเนี้ยอ่ะตีกูตีเอาบอกให้ตีไม่ตีตีดิเอาเนี่ยเตรียมนะพี่ก็จะเลื่อนรถแต่พอพี่เปิดเนี่ยมันก็จะตีไม่ได้นะครับตีดิเห็นไหมมันก็จะตีไม่ได้แล้วนะครับนะก็จัดว่าโอเคนะใครที่อยากสู้อยากบวกอยากเข้าหาก็เชิญเปิด PVP ได้ตามบายนะครับนะส่วน map เรานี่พี่ค่อนข้างโอเคนะแบบค่อนข้างสวยเลยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของชุดเกราะอาวุธเรานะครับนะอันนี้ก็จะเป็นร้านขายของพวก game pass อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้เหมือนจะเป็นที่ตีบวกป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับส่วนนี้จะเป็นจุด teleport ครับเดี๋ยวเราค่อยไปกันนะครับตอนนี้เราอยู่แค่ตรงนี้ครับเกมนี้ยังมีแค่ชั้นเดียวนะครับนะต้องรอในอนาคตนะครับเพราะอาจจะเพิ่มมาให้เราได้เล่นกันนะครับว้าว monster หมูป่าสุด epic นี่แน่ตีเฮ้ยระบบตีนี่ค่อนข้างสวยนะครับนะระบบตีเนี่ยโอเคเลยนี่เรียบร้อยพอเราตีเราจะได้เวลไหมเนี่ยอ๋อเนี่ยเราจะได้มานะครับนะได้มา5เวล5 EXP นะครับนะไปตัวนู้นต่อเดี๋ยวเราฟาร์มให้เป็นเวล2ก่อนละกันนะครับจะได้แบบอะไรสะดวกนิดนึงนะครับนะเกมนี้นะครับไม่น่าพี่อัพ stat ของเรานะครับน่าจะเป็นแบบใช้อาวุธเนาะถึงจะแรงขึ้นนะครับ skill ใช้ยังไงวะ skill มันต้องมี skill ดิถ้าเป็นเกมพวกเนี้ยนะครับ นี่เรียบร้อยขึ้น EXP ครับขึ้นทีละ5 EXP นะครับนะต่อหมูป่าตัวหนึ่งครับเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ monster ต่อไปนี่ว่า อ๋อมันแบ่งเป็นเขตใช่ไหมอันนี้ตัวไหนจิ้งจอกเหรอวะว้าวจิ้งจอกตาแดงว่ะนี่เน่ตีหมดครับตีหมด ตีไหวไหมเนี่ยกูชิบหายละชิบหายละ ชิบหายละเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่มาดิมาดิวัดกันเลยใครจะตายก่อนมาดิเฮ้ยเฮ้ยเริ่มมาสูสีกันมากครับตอนเนี้ยสูสีกันมากเลยชิบหายละชิบหายละ เกือบตายเอ้ย item drop ว่ะทุกคนมันคืออะไรอ่ะอ๋อเป็นแบบที่ตีบวกใช่ปะ ใช่ไหมถ้าเรากดที่ราคาอ๋อใช่ครับเหมือนเราไม่ต้องหาเองนะพวกเนี้ยเหมือนจะมีให้เราแบบหาแบบเก็บไม่ต้องซื้อนะครับนะก็ค่อนข้างโอเคเลยนี้เป็น monster ผึ้งอ๋อ monster นี่ทั้งหมดอยู่มี3ระดับนะครับเหมือนอันนั้นจะเป็นบอสเนาะเดี๋ยวเราลองเข้าไปตรงนี้ดีกว่านะครับนะว่ามันคืออะไรนะครับตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นบ้านโง่ๆนะครับนะโบสถ์โง่ๆแล้วก็มีต้นไม้สีม่วงนะครับนะเราเข้าไปได้ไหมนะ อ๋อตรงนี้เหมือนจะเป็น dungeon นะครับนะเอาออกไงนะเอา ออกไงนะเอา เดี๋ยวนะเข้าได้แต่ออกไม่ได้เหรอเฮ้ยเอาออกไงอ่ะเอา ชิบหายแล้วครับทุกคนเข้าได้แต่ออกไม่ได้ว่ะโอ้โหได้ดูเวลกูเวล2แล้วดู monster เหมือนกูจะไหวอะเนาะโชว์พลังที่แท้จริง นี่แน่ เออแม่งรูมาเฮ้ยโอ้โหแม่งตีอย่างแรงเลยอะ spider โอ้โห อ่ะกูมอบเลยละกัน กูแตกมันไม่ไหวจริงๆว่ะครับทุกคนเหมือนตรงนั้นจะเป็น dungeon นะครับเกมนี้เหมือนจะเป็นชั้นๆไม่น่าใช่ชั้นๆนะครับเหมือนจะเป็นจุดฟาร์มก่อนเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยเกมเขายังไม่ได้อัปเดตมาครับเดี๋ยวนะมันพุ่งยังไงวะกดพุ่งไงอะกดพุ่งไงวะโอเคนะตอนนี้พี่ก็ได้รู้แล้วนะครับนะว่ากระโดดนะครับนะแล้วก็กด spacebar นะครับนะ spacebar กระโดดใครรู้แหละ spacebar กระโดดนะแต่ไม่ใช่นะครับนะกดตัว F นะเพื่อเป็นการกลิ้งนะครับนะตัว F เพื่อเป็นการกลิ้งนะครับแต่ว่ามีน้องเขามาบอกพี่ว่านะพี่ถ้าพี่กดกระโดดแล้ว spacebar มันจะไกลกว่านะครับนะอันนี้คือแบบธรรมดามันจะสั้นๆนะครับแต่ว่าถ้าน้องเนี่ยกด spacebar แล้วกด F ไปด้วยนะมันจะค่อนข้างไกลเลยนะครับนะ นี่ครับแบบนี้เลยนะมันจะไกลกว่านะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองว้าไปตรงนี้แล้วกันนะครับนะ Midtown เนี่ยเหมือนจะเป็นพวกแบบ safe zone นะครับนะไปว้าว safe zone แม่งโคตรสวยเลยว่ะเหมือนตรงนี้จะเป็นพวกจุดรวมพลป่ะครับนะน่าจะใช่นะเป็นรวมแบบพวกคนแบบฝีมือหลายๆจากโลกมุมภูมิติทั่วโลกนะครับนะส่วนตรงนี้ก็คือจุดอัปเกรดอาวุธนะครับนะอัปเกรดยังไงอ่ะอ๋อเหมือนจะต้องมีของแร่อ๋อ มาใช้อันนี้นะครับแต่ว่ายังไม่อัปเกรดละกันนะครับนะพี่ว่าน่าจะมีอาวุธที่โหดกว่านี้นะครับส่วนนี้ก็เป็นร้าน shop นะครับนะอ๋อร้าน shop ก็จะมีอาวุธทั่วไปนะอ๋อที่เพชรเนี่ยมันคูณ2อ่ะ อันนั้นนะมันจะคูณ2เพชรอันนี้นะครับนะพี่ก็เพิ่งสังเกตนะครับก็จะมีตามราคาไปนะชุดเกราะเวล4อ๋อเวล12กูคิดว่าเวล4 5ไอเวน ก็ดาบสูงสุดก็จะเป็นดาบแบบนี้นะครับนะเวล12นะครับเกมนี้เวลไม่น่าฟาร์มยากนะครับนะเพราะว่าพี่ก็ตีไม่กี่ตัวก็เวล2แล้วหรือเปล่าวะเดี๋ยวเราลองมาเดินสำรวจกันก่อนละกันนะครับนะตรงเนี้ยหลังจากที่พี่ได้เดินมานะครับก็ไม่มีอะไรเลยนะครับตอนนี้ก็มีแค่จุดแค่นี้นะครับนะจุดที่ขายของนะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มเวลกันเลยละกันนะครับน้องๆครับเดี๋ยวพี่ขอฟาร์มเวลสักนิดนึงละกันนะครับจะได้ซื้ออาวุธซื้อเกราะให้มันโหดกว่าเดิมนะครับน้องๆหมูป่า หมูป่าตอนแรกเราควรจะตีหมูป่าก่อนนะให้เวลซะนิดนึงนะครับนี่หมูป่าตายซะไอเวนนี่แน่ นี่ เรียบร้อยครับหมูป่าก็ไม่ได้โหดนะ โหเวลค่อนข้างฟาร์มลำบากเลยนะพี่บอกไว้เลยฟาร์มเหนื่อยมากนะครับเหนื่อยจริงๆโอเคนะน้องๆตอนนี้พี่ก็ได้รวบรวมพรรคพวกมาทั้งหมดประมาณ4ล้านคนเลยนะครับนะแบบก็ dungeon นี้ว่าจะไปถล่มแบบเอาให้เละไปเลยแบบเกมไม่ต้องมีใครเล่นอ่ะนะเดี๋ยวพี่ขอไป dungeon แป๊บนึงนะครับนะก็บอกไว้ก่อนนะแต่ละคนที่แม่งโคตรจะโหดเลยนะครับนะแม่งดูชุดไอ้นี่ครับโอ้โหไม่ได้มีดีอะไรจากกูเลยนะครับนะเกมนี้เหมือนไม่น่ามีให้เรากดวิ่งนะครับนะแบบเราเวลาเราวิ่งเร็วๆเนี่ยเราต้องกด spacebar แล้วก็กด F พุ่งไปครับนะเกมนี้ไม่น่าแบบวิ่งไวๆอ่ะกูแล้วเบื่อนะครับนะ dungeon เนี่ยแม่งเข้าได้แต่ออกไม่ได้นะครับนะคือมึงเข้ามึงต้องเข้าเลยเว้ยเฮ้ยอย่านะน้องเขาถือ2ดาบอ่ะถือได้ไงวะเฮ้ยอยากถือมั่งว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาเราจะไปลง dungeon นะครับเกมนี้ถ้าเราตีด้วยกันนี่พี่จะได้เวลไหมน่ะน่าจะได้นะครับได้ไหมน่ะได้เวลปะขอให้ได้เถอะโอ้โหเวลได้ไหมครับเวลต้องได้เวลต้องได้ ได้ไหมเอ้าโหแม่งไม่ได้เวลมันต้องมีคนทำ damage หนักๆแน่เลยว่ะ ทางไหนวะน้องๆนำพี่หน่อยดิครับนำพี่หน่อยดิทางไหนอะนำหน่อยครับโอเคนำหน่อยครับน้องๆใช่ปะเนี่ยพาพี่มาถูกไปเนี่ยเฮ้ย พามาถูกไปเนี่ยเฮ้ยพี่จะตายแล้ว เอายังไงกันเนี่ยโอ้ทางนี้ตามมาครับตามมาครับตามมาครับตามผู้เชี่ยวชาญที่เล่นเกมนี้มามากกว่า 5,000 ปีนะครับตามมาครับตามมาครับตามมาตามมาตรงไปเลี้ยวขวานะครับนะพ่อสอนไว้ใช่ไหมขวานะครับขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ปะวะเหมือนจะเป็นทางเดิมไม่ใช่ครับไม่ใช่เดี๋ยวเราพี่ตัดไปตอนถึงห้องบอสเลยแล้วกันนะครับถ้าไม่มีก็อาจจะไม่ได้ตัดอ๋อนี่ไงไม่ต้องตัดนะครับนะแม่งมาถึงห้องบอสเลยว่ะไอเวนตอนนี้ก็มาถึงห้องบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะแม่งมาโคตรง่ายเลยนะครับบอสแมงมุม spider monkey ขึ้นบันไดยังขึ้นไม่เป็นเลยโอ้โหกูจะเป็นนักล่าเลยวะ monster ได้ไงวะเนี่ย นี่ครับตีมัน เดี๋ยวนะไม่มีใครช่วยเลยเหรอครับฮัลโหลพี่จะแตกแล้วครับน้องๆตีกันหน่อยเฮ้ยนี่ตีห่างครับตีห่างมันตีห่างมันครับตีห่างมันกูจะแตกอีกไม่ช้า ตีห่างมาเฮ้ยโหน้องก็ตายแน่นอน ไอ้นี่ก็ยืนดูชิวนะไอ้เวน เนี่ย step กิ้งหลบกิ้งหลบ กิ้ง ไม่ไหวว่ะ มันโหดเกินนะครับน้องๆกูแตกแน่นอนกูแตกไอ้เชี่ยแม่งไม่มีใครช่วยเลยว่ะมันทำอะไรกันวะเฮ้ยโอเคนะครับนะคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะครับนะเพราะว่า map ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายใหญ่ขนาดนั้นนะครับนะก็ค่อนข้างสนุกเลยครับสำหรับ map แนว MMORPG แบบแนวฟาร์มนะครับนะก็เล่นเพลินๆกับเพื่อนๆได้ครับลงดันช่วยกันฟาร์มนะครับนะก็สนุกนะครับสำหรับพี่นี่สนุกเลยนะครับนะแล้วคนเล่นแบบเปิดมาน่าจะวันนี้นะครับนะคนเล่น900กว่าคน800กว่าคนอ่ะซึ่งมันไม่ธรรมดาสำหรับแบบเนี้ยถ้าอัปเดตวันนี้พี่บอกเลยครับนะคนเล่นน่าจะเป็นพันแน่นอนนะครับก็สำหรับแบบนี้นะใครอยากเล่นด้วยครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ See you later motherfucker นะครับไปละบ๊ายบาย